ผู้เรียนสามารถเข้าใจสิ่งที่เรียน สามารถอธิบายความหมาย ความสำคัญ เรื่ององค์ประกอบของแผนที่ได้ สามารถบอกมาตราส่วน ทิศ และสัญลักษณ์ของแผนที่ได้ อีกทั้งยังสามารถสร้างองค์ความรู้ได้ด้วยตนเอง
จิรเมธครับ
ครับ
หลังจากที่เรียนเรื่องขององค์ประกอบของแผนที่ได้อะไรหรือว่ารู้สึกยังไงบ้างเกี่ยวกับเรื่องขององค์ประกอบของแผนที่
ได้ทำกิจกรรมร่วมกับเพื่อนๆเกี่ยวกับแผนที่แล้วก็ได้คิดวิเคราะห์แยกแยะครับ
ครับผมขอบคุณครับ สุริวิภาหนูได้อะไรหรือว่ารู้สึกยังไงบ้างจากการเรียนครั้งนี้
ได้ร่วมกันคิดและแสดงความคิดเห็นกับเพื่อนๆค่ะ
ครับขอบคุณมากครับ จิรนา หลังจากที่เรียนเรื่องขององค์ประกอบของแผนที่ไปหนูได้อะไรหรือรู้สึกยังไงบ้างครับ
ได้ความรู้เกี่ยวกับการใช้แผนที่ในการดูทิศทางได้มากขึ้นค่ะ
ครับผมขอบคุณครับ กตัญญู
คะ
หลังจากที่หนูได้เรียนเรื่องขององค์ประกอบของแผนที่ไปหนูได้อะไรแล้วก็รู้สึกยังไงบ้างครับ
รู้สึกสนุกมากเลยค่ะ ได้ทำกิจกรรมเรียนยีมทำให้เกิดความกระตือรือร้นในการเรียนรู้ของเรื่ององค์ประกอบของแผนที่และสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ค่ะ
ขอบคุณครับณชา หลังจากที่หนูได้เรียนเรื่ององค์ประกอบของแผนที่ไปแล้วหนูรู้สึกยังไงแล้วก็ได้อะไรบ้างครับ
หนูได้เรียนรู้เกี่ยวกับการดูมาตราส่วนและการคำนวณมาตราส่วนค่ะ หนูรู้สึกมีความสุขที่ได้แลกเปลี่ยนความคิดกับเพื่อนๆค่ะ
ครับขอบคุณครับ นิรนุช หลังจากที่หนูเรียนเรื่องขององค์ประกอบของแผนที่หนูได้เรียนรู้แล้วก็ได้อะไรบ้างครับจากการเรียน
ได้ความรู้เกี่ยวกับการใช้แผนที่และการใช้แผนที่ที่ถูกต้องค่ะ และรู้สึกสนุกมากเลยค่ะ ที่ได้ทำกิจกรรมสนุกๆกับเพื่อนๆ และได้ร่วมกันคิดกับเพื่อนๆด้วยค่ะ
ครับผมขอบคุณครับ ครับก็วันนี้นะวันนี้หลังจากที่เราได้เรียนเรื่องขององค์ประกอบของแผนที่ไปแล้วนะครับก็วันนี้ครูก็เลย อยากให้นักเรียนน่ะลองมาลงพื้นที่จริงซึ่งนักเรียนเนี่ย เป็น นักเรียนของกิจกรรมมัคคุเทศก์น้อยใช่ไหมครับครูก็เลยอยากรู้ว่าหลังจากที่เราเรียนไปแล้วเนี่ยนักเรียนนำนำมาใช้ได้จริงไหมนะครับตอนนี้เราอยู่ตรงบริเวณไหนของชุมชนนักเรียน
ศูนย์หัตถกรรมค่ะ
ศูนย์หัตถกรรมค่ะ
อ่าศูนย์หัตถกรรมใช่ไหมครับก็เราได้มาเจอกับอันนี้นะจะเป็นแผนที่เป็นเหมือนลักษณะของแผนผังไปด้วยอาจจะไม่เป็นทางการใช่ไหมทีนี้เนี่ยครูอยากจะทราบว่า ในรูปเนี่ยนะหลังจากที่เราเรียนไปแล้วในรูปเนี่ยนะมีองค์ประกอบของแผนที่ไหมครับนักเรียน
มีค่ะ
มีค่ะ
มีอะไรบ้าง
มี
มีมีอะไรนะ
มีทิศ
ทิศค่ะ
อ่ามีทิศใช่ไหมมีอะไรอีก
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็มี สัญลักษณ์ที่แทนด้วย
สัญลักษณ์
แทนด้วยรูปค่ะ
รูปค่ะ
สัญลักษณ์ที่แทนด้วยรูปใช่ไหมครับแล้วมีมีมีอะไรอีกไหม
มีระยะทางที่แทนด้วยมาตราส่วนค่ะ
มีระยะทางที่แทนด้วยมาตราส่วนค่ะ
อ่ามีระยะทางที่แทนด้วยมาตราส่วนใช่ไหมครับก็อันพวกนี้ก็ถือว่าเป็นองค์ประกอบของแผนที่ใช่ไหมครับและทีนี้เนี่ยครูอยากจะทราบว่าเมื่อนักเรียนเรียนไปแล้วนะครับเรียนรู้องค์ประกอบไปแล้วเรารู้แล้วว่ามันมีอะไรบ้างทีนี้เนี่ยนักเรียนสามารถเอามาใช้ ยังไงกับกิจกรรมมัคคุเทศก์น้อยได้บ้างเอามาใช้ได้จริงไหม หลังจากเรียน
จริงค่ะ
ยกตัวอย่างอย่างอย่างเช่นอะไรบ้างนักเรียน ที่ที่นักเรียนสามารถเอามาใช้ได้
ยกตัวอย่างเช่น เราจะบอกนักท่องเที่ยวได้ว่าจุดที่หนึ่งและจุดที่สองถ้าเราจะเดินทางไปนี่มันจะใช้เวลาและก็ระยะทางกี่เมตรค่ะ
ครับผม มีมีอีกไหมครับ
แล้วก็ทิศสาสามารถบอกได้ค่ะ เช่นอยู่จุดนี้จะไป อยู่จุดพระมหาธาตุเจดีย์ศรีเวียงชัยจะไปร้านเชฟชุมชนแล้วก็ดูทิศได้ค่ะว่าจะไปทางทิศตะวันตกค่ะ
ครับผม
ค่ะแล้วก็มีสัญลักษณ์ค่ะที่เห็นได้ชัดค่ะว่าที่จุดนี้คือที่ไหนหรือว่าเป็นอะไรค่ะเห็นได้ชัดเจน
อ๋อครับผมยังมีอีกไหม อ่ะ
ทำให้รู้ตำแหน่งของสถานที่ต่าง
ครับ
ๆ ค่ะ
อ๋อครับผมทำให้รู้ตำแหน่งของสถานที่ต่างๆเนาะ
ค่ะ
ครับ ก็แสดงว่าอย่างนั้นเนี่ยหลังจากที่เราเรียนมาทั้งหมดในเรื่องขององค์ประกอบของแผนที่เราสามารถเอามาใช้ได้จริงใช่ไหมครับ
จริงค่ะ
จริงค่ะ
ครับผมก็วันนี้ก็เดี๋ยวเรานะครับ จะไปจุดต่อไปเนาะเดี๋ยวเราลองไปจุดต่อไปก็